飾らない毎日の中でいろんなことを共にしてきた。隣で過ごす君のことをふと見て僕は幸せだと思う。
ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊า
ทำอะไรอยู่นะ ป๊าป๊าเป็นอะไรไปเหรอ
อยู่ดีๆก็ไม่ขยับละค่ะ
ไม่ขยับงั้นเหรอ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณครูที่โรงเรียนอนุบาลน่ะบอกมาว่าให้มาพูดกับป๊าป๊าด้วยล่ะค่ะ
แล้วบอกกับป๊าป๊าไปว่าอะไรเหรอ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง รักที่สุดเลยป๊าป๊า
ตอนนี้ป๊าป๊าทำหน้ายังไงนะ
กำลังยิ้มอยู่ล่ะ